ถ้าเธอเหงาฉันจะแปลว่าอ่อยให้เธอยิ้มให้ฉันหน่อยยิ้มให้ฉันหน่อยถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ยอมไม่ยอมถ้าเธอเหงาฉันจะไม่ยอม alright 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 อยากให้เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมให้รู้ว่ารักเธอ
ค่ะ
ฉันจะฉันรอต่อไป
이제 괜찮을 것 같아요. 이제. 이제는 없을 것 같아요.
เดินตลอดไปฉันเดินตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
Alright
먹어봐요. 어떤지.
เดินตลอดไปฉันเดินตลอดไป
ส้มตำค่ะ อันนี้ผัดไทยค่ะทุกคนจะผัดไทย
Alright
อันนี้ขนมปัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า 안녕하세요 저는โฟร์ท입니다 ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ มีคนไทยไหมครับผมวันนี้ อ่าแสดงว่ายังมีคนฟังรู้เรื่องอยู่นะครับผม
พี่พี่ส้มตำแอบเผ็ด
ก็ดีใจมากที่ วันนี้นะครับได้มางานสวัสดีโซล Festival นะครับ
네? ไทย
Festival นะครับที่ ห้างสถานที่นะครับผมก็ดีใจมากเลยที่ทัวร์นาเมนต์ชิ้นที่สองแล้ว
น่ารักมากค่ะทุกคนจ้ะน่ารักมาก ไอ้กู
ขอบคุณมากวันนี้ได้กิน
ส้มตำ test
ของอร่อยอร่อยไหมครับผม
좀 매워
좀 매워요?
네
ไอ้ส้มตำค่ะทุกคนจ้ะส้มตำ
กินไหม ไม่กินใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีอีกอ่า
เผ็ด
맛있어
เพลงหนึ่งนะครับผมก็
마, 맛있어 요?
ช่วยร้องกันได้ไหมครับผม Can you guys help me sing?
อร่อยมากอืม맛있 어
Can can you sing like my song?
음.
음
Oh really? Okay, let's go.
เผ็ดแต่ว่าอร่อย
Oh, wait, wait, wait. ขอถ่ายรูปไหม Can can I take a photo with you?
이 거는 팟 타이예요.
Okay.
ค่ะ
คะ
เอาตรงนี้ได้ไหม
ขายของเก่ง 감사합니다.
태국 같이 가요.
태국?
네, 같이 가요.
같이?
네.
อ่า
집, 집 에 왔나 태국
เจ็ดร้อย
아, 태 국. 아, 십이월에 요?
one hundred ninety nine ninety six
아, just travel? Come travel? 아.
ถามไหมก่อน ถามไหมเด้อถามไหม ถามไหมเด้อถามไหมเด้อ
Video, video, one, two, three, like ah, okay. One, two, three.
네, 여기 콩나물이 들어가 있어. 콩나물 ค่ะ
ก็บอกมาเดี๋ยวนี้
아, 감사합니다. <laughs> 감사합니다. 오케이.
음.
ต่อไปนะครับ It's a song from my school president.
บอก
Yeah, like you got
ผมบอกให้น้องเปลี่ยน location แล้วค่ะแต่น้องบอกว่าไม่เป็นไร
ใช่ไหม
과일. 조금만 있다가
อ๋อเธอไหนเธอไม่เคยจะไปไหน คิดให้ไว้แค่
อะไร
โลกไม่เคยหยุดหมุนเร็วไว้ไกล
지금
ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไรฝันมันกลับยิ่งไกลแต่มองมองเข้าไปลองไปดูสนใจ คิดอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะทำเพื่ออะไรก็จะผิดหวังแต่ไม่ต้องให้ได้ต้องรอแน่นอน
เมียอินคะอิน
ยังไงก็ไม่
เผ็ดค่ะ
팻 팻
ย้อนกลับไปจะวันไปนาเท่านั้น เธอไม่ให้ฉัน มา มาตรงนี้ไม่จริงใจ เธอรักแต่ฉันยังคุณเธอ
เดี๋ยวผมไปยืนฝั่งโน้นเอง
เธอ รักมาไม่ทิ้งไปชอบอะไรที่เธอจะทิ้งเซ่ ก็ไม่เพราะเธอก็มี แต่ก็ไม่ให้เธอเสียที ขอบคุณเธอ ไม่อยากเป็นคนจะเป็นไม่ยอมฉันบ้างไม่ได้เท่าไรมีทางวันนี้จะไม่ได้อีกแล้วสุดท้ายก็เลยก็พูดไปเรื่องของชีวิตมันไม่ต้องใช้ทฤษฎีให้เธอทั้งปีไม่ได้ลองใช้เธอรู้ได้ไงมันของสุดท้ายได้เท่ากัน ไม่ต้องผิดหวังแต่ไม่ต้องน้ำตาฉันต้องเดินออกไป ก็ไม่มี ความหมาย กลับไปกับรักไม่น่าทนทาน
근데 장소를 바꿀 곳이 없어요, ทุกคนจ้ะ because I want, I, 그, move, don't, cannot move ค่ะ because all everything 콘 여마카 here 콘 여막 there 콘 여마카 없어.
ฉันรักและฉันยังคงมีเธอ เอาเธอไหนเธอไม่เคยจะไปไกลความเธอ
ส้มตำอร่อย
รักมาไม่ทิ้งไป You got my back back Keep it up, keep it up, yeah, yeah. ขอบคุณเธอ ไม่ทิ้งไป
พี่ตุ้ม พี่ตุ้มค่ะ
เพราะเธอนั้นเธอไม่เคยมีมา
อร่อยมาก ค่ะ อร่อย
ที่ไป
กามินค่ะเกาหลีค่ะกามินเกาหลี근데แต่ว่า여기ตรงนี้ไทย festival ค่ะ
Okay, let's slow it down a little bit. With this.
เผ็ดเผ็ดค่ะพี่ตุ้มค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much love you นะ와 뭐야 노래 뭐야? Sing song อะไร
รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ทุกช่วงเวลาที่